เราไปดูร้านขนมปังสังขยาที่ขายตอนกลางคืนกันบ้างนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้าน SJ นมสด อยู่ที่ย่านดาวคะนองนั่นเองครับร้านนี้เปิดมากว่า 30 ปีแล้วนะครับ ตั้งอยู่บริเวณป้ายรถเมล์ของศูนย์การค้าดาวคะนองครับซึ่งจะมีผู้คนจอแจพลุกพล่านอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนกลางคืน ผู้คนจะมาซื้อกันเรื่อยๆเลยนะครับเรียกได้ว่าอยากทานขนมปังสังขยาเป็นของว่างก่อนนอนแล้วก็ต้องมาที่นี่ครับ SJ นมสดครับ ที่นี่มีทั้งขนมปังสังขยา ขนมปังปิ้ง นมสด นมเย็น และอาหารอื่นๆไว้คอยบริการนะครับ เรียกได้ว่าทั้งอร่อย ราคาไม่แพง แล้วก็ตั้งอยู่ในทำเลดีมากนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าร้าน SJ นมสด เขามีเคล็ดลับในการขายยังไงบ้างครับ
คือเริ่มแรกเนี่ยเรา เป็นร้านอาหารมาก่อนตอนนี้ทำเลมันไม่ดีเจอคู่แข่งมาหลายเจ้าแล้วเราสู้ไม่ได้ก็เลยถอนตัวออกพอถอนตัวออกปุ๊บพอดีมีญาติเขาขายขนมปังสังขยาอยู่พอดีขนมปังสังขยาเขาเนี่ยเขาได้รับเปิดพิสดารมาก่อนสูตรของเขาดังแล้วเราก็มาเริ่มหาทำเลทั้งหมด 29 ปีแล้วครับอย่างบางทีเขาเรียกเราไปอีเวนต์ออกงานเกษตรแล้วพวกนี้เราก็อาจจะมีการเพิ่มเครื่องเพิ่มอะไรลงไป แล้วก็เราเริ่มจับดูแล้วนี่รสชาติของเราเนี่ยรู้สึกทำขึ้นมาแล้วพัฒนาแล้วเขากินแล้วติดใจเราก็เลยยึดจากอันนี้ว่าพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นมาตลอดให้มันพัดขึ้นอะไรขึ้นขนมปังปิ้งก็มีทาเนยช็อกโกแลตทาเนยนมข้นช็อกโกแลตของเราก็เป็นคนเคี่ยวเองขนมปังเย็นของเราก็จะมีหน้าช็อกโกแลตนมแดงนมเขียวช็อกโกแลตแล้วก็เครื่องดื่มของเราก็จะมีตัวชูโรงก็คือนมสดเพราะนมสดของเราเนี่ยมาจากฟาร์มโคนมโดยตรงใหม่สดทุกวันเรามีสายมาส่งทุกวันคือการขายของเราเนี่ยเราซื่อสัตย์กับลูกค้ามีอะไรที่เราทำของอะไรที่มันเสียแล้วเราจะไม่เอามาขายขนมปังเราจะมาจากโรงงานโดยตรงทุกวันสังขยาเราก็ทำวันต่อวัน ขั้นแรกคงจะต้องมีใจรักด้านบริการฮะความที่มีใจรักด้านบริการเนี่ยจะสำคัญมาก เราจะต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนด้วยและอย่างหนึ่งก็คือความจริงใจกับลูกค้าของอะไรที่เราขายเนี่ยเราต้องพยายามมาของสดให้เขาอย่าเอาของที่เหลือครับคือเขากินครั้งเดียวเขารู้เขาก็จะไม่มาอีก